อีกหนึ่ง item นะครับสำหรับการแก้ไขสไตล์การแต่งตัวการตกปลาของน้าหนวดนะครับอย่างที่เห็นนะครับปัจจุบันน้าหนวดอาจจะใช้วิธีการแต่งตัวที่ใส่เสื้อยืดมีหมวก แล้วก็มีปลอกแขนแล้วก็กางเกงขาสั้นนะครับแต่ว่าตรงขาเนี่ยมันยังไม่ได้มีปลอกขาก็เลยหาเบิกปลอกขานะครับสำหรับเอามาใส่เพื่อป้องกันความร้อนสักนิดนึงมันก็เป็นสไตล์การแต่งตัวในปัจจุบันที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้ของมาถึงแล้วครับก็เลยอยากจะมาลองสักหน่อยว่าปลอกขาเนี่ยมันเป็นยังไงเห็นหลายๆคนซื้อมาใส่กันนะครับนี่ก็เป็นปลอกขาที่มีคุณสมบัติการป้องกันรังสี ยู วี ด้วยนะครับนี่ตามรายละเอียดที่เขาแจ้งมาแต่ขนาดมันสั้นแปลกๆนะเอออันนี้ปลอกขาหรือปลอกแขนเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูก่อนด้านนี้มันน่าจะเป็นด้านที่สวมใส่เข้าไปนะครับแล้วก็อันนี้มันเล็กกว่าน่าจะเป็นด้านปลายขาเดี๋ยวเราลองสวมกันเลยลองข้างเดียวก่อนแล้วกันนะครับอุ้ยโอ้โหเนื้อเนียนนะเนื้อเนียนนุ่มเลยเหมือนแบบใส่สบายไปเลยนะครับตัวนี้แหละจะเอามาช่วยกันป้องกันความร้อนที่เกิดขึ้นในปัจจุบันมันออกแนวใสๆนิดนึงนะครับคล้ายๆถุงน่องคุณสมบัติของมันนะครับก็จะช่วยป้องกันความร้อนที่เกิดขึ้นได้แล้วก็กางเกงคลุมไปแบบนี้เฮ้ยโอเคอยู่นะเดี๋ยวก็ลองยืนดูอันนี้เปรียบเทียบให้ดูสองข้างนะครับเป็นข้างที่ใส่กับข้างที่ไม่ได้ใส่แล้วก็ item นี้นะครับสำหรับปลอกขาเดี๋ยวจะลองนำไปทดสอบออกหมายดูนะครับว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเราเห็นมันบางๆแบบนี้นะครับเขาแจ้งว่ามันป้องกันรังสี ยู วี ด้วยแล้วก็ระบายอากาศระบายความร้อนได้ดีด้วยนะครับโนจะมาทำคลิปสั้นให้ชมกันอีกหนึ่งคลิปแล้วกันสไตล์การแต่งตัวแล้วก็สิ่งที่ได้มาก็คือปลอกขาตัวนี้มันจะช่วยแก้ไขปัญหาความร้อนที่เกิดจากบริเวณขาได้หรือเปล่ารอชมกันนะครับ